Italian icecream ที่นี่ประเทศเยอรมนีค่ะ ดูนะคะ เราเคยเห็นแต่รถไอศครีมแถวบ้านเรานะคะที่เป็น รถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานหรือมีคนเข็นมาเนี่ยนะคะ แต่ที่ประเทศเยอรมนีนี่เขามาเป็นรถตู้อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> นี่บอกไอซ์นะคะไอซ์ในที่นี้คือไอศครีมค่ะ นี่เขาบอกว่า Original Italian Ice Cream ค่ะ มีชายหนุ่มนะคะขับรถมา แล้วก็มาขายไอศครีมในจอดตรงเนี้ยนะคะเพราะว่าตรงนี้นี่จะเป็นแถวอพาร์ตเมนต์ มีคนอยู่อาศัย แล้วก็ทางด้านขวามือนี่ก็เป็น เหมือน โรงเรียนอนุบาลน่ะนะคะ เขาก็มา เวลานี้แหละค่ะ จะได้ยินเสียงกระดิ่งสั่นตลอด เดี๋ยวเราดูกันนะคะ นี่วันนี้ครั้งแรกค่ะที่เรามาเจอ นี่ วันนี้เราสั่งไอศครีมอู้นี่ค่ะ Ja Erdbeerbecher ja โอ้ Wie viel kostet das?
5 Euro.
5 Euro 5 ยูโรนะคะประมาณ200 บาทค่ะ นี่เขาก็จะมีนี่เมนูของเขานะคะว่า มีไอซ์คาเฟ่ด้วยนะคะมีไอซ์ช็อกโกแลตเด้อ ว้าว Haben Sie alles hier? Eiskaffee, Eisschokolade auch? Wow. Und um wie viel Uhr kommen Sie hier? Jeden Tag? Zweimal?
Ja.
Oh, hier halb vier und dann nächste 5 Uhr, oder?
Ja.
Ja, oh, zweimal pro Tag. Ja, <laughs> das ist gut. Können Sie,
Spanisch, kein Deutsch.
huh? Oh, ja, ich auch. Ich bin Thailändischer.
Ja, dann
Kann nicht so viel Deutsch sprechen. Nur Englisch ist besser.
Englisch, keine.
Englisch keine.
Spanisch, Italienisch, Deutsch.
Spanisch, Italienisch. อ๋อโอเค นี่หนุ่มรูปหล่อเลยนะคะ ขายไอศครีม Können Sie kriegen? Ja, bitte. ว้าว นี่ค่ะเวลาเขามานะคะ นี่เขาก็จะสั่นกระดิ่งอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นชาวสเปนนะคะ พูดภาษาอังกฤษได้ไม่เยอะ แล้วก็ภาษาเยอรมันก็ได้ไม่เยอะ แต่เขาพูดภาษา สเปนแล้วก็ภาษาอิตาเลียนนะคะ ได้เยอะ อ๋อมาวันนี้ได้ทานไอศครีมกัน มีรถมาส่งถึงบ้านค่ะ ที่เราเห็นซ้ายมือคือ ด้านล่างนะคะ เป็นโรงเรียนอนุบาล เขาบอกว่าเขามาที่นี่ สองครั้งต่อวันนะคะคือประมาณบ่าย 3:30แล้วก็ อีกรอบหนึ่งบ่าย 5 โมงโอเคนะคะไปค่ะทานไอศครีมกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ